แล้วก็รอบกรุงเทพนะครับเอ่อจะให้ผมแจ้งเป็นถนนเป็นสายๆดีไหมครับ
ได้ค่ะ
ดีครับเชิญเลยครับ
ได้นะฮะที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
กมที่เก้าถึงกมที่สิบหกเป็นระยะทางเจ็ดกิโลเมตรนะบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เส้นที่สองทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดกมที่เจ็ดถึงกมที่สิบหกนะครับเป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดนครสวรรค์ถึงพิจิตรขาขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เส้นทางที่สามคือเส้นทางทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสองกมที่ศูนย์ถึงสามบริเวณทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่หนักสุดเหรอคะ
ทาง
หรือว่า
เอออันนี้หมายความว่าเออเป็นจุดที่น้ำท่วมแล้วไม่สามารถผ่านได้นะครับรถไม่สามารถรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ครับ
ครับ และสามารถใช้เส้นทางที่จะเดินทางไปยังจังหวัดอื่นๆได้ไหมครับมีทางเลี่ยงไหมฮะ
เอ่อถ้าอย่างกรณีที่ยกที่พูดเมื่อสักครู่นี้กมศูนย์กมสามเป็นทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ในเมื่อไปไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องไม่ไปทางเลี่ยงก็คือวิ่งทางเก่าทางที่เข้าเมืองไปครับครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ต่อไปทางหลวงหมายเลขสามสองห้ากมที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้านะครับคือเส้นทางปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับ ต่อไปทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งกมที่ห้านะฮะอินบุรีเส้นอินบุรีนครสวรรค์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งกมที่ศูนย์ถึงกมที่หนึ่งเป็นเส้นทางสิงห์บุรีชัยนาทครับ ก็อะไรก็ผ่านไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งกมที่สองร้อยเก้าสิบนะเก้าสิบจุดห้านะฮะ ติดบริเวณสี่แยกเข้าชัยนาทบ้านกล้วยนะครับก็รถผ่านไม่ได้นะครับทางหลวงหมายเลขสามสามสามกมที่หนึ่งถึงสี่เส้นทางอุทัยธานีนครสวรรค์เช่นเดียวกันทางหลวงหมายเลขสองสองห้ากมที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอันนี้ยาวหน่อยสองกิโลเมตรนะครับเส้นทางเขากิววังกระเท่าลุโปครับ
ครับ
แล้วก็ทางหลวงหมายเลขหนึ่งกมที่สองร้อยเก้าถึงสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บริเวณจังหวัดชัยนาท ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดกมสี่ถึงกมห้าสิงห์บุรี ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เจ็ดกมที่เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบสองเป็นเส้นทางจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองครับ
ค่ะ ค่ะ คือ สิบเอ็ด จังหวัดที่เกิดปัญหาไม่สามารถสัญจรได้ คือจะไม่ คือจังหวัดหนึ่งเนี่ยที่เกิดปัญหาอาจจะมีหลายเส้นทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ของทางหลวง ตำรวจทางหลวง แล้วก็อุปกรณ์ที่ไปช่วยเหลือประชาชนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับคือในส่วนของตำรวจทางหลวงที่ทำงานโดยศักยภาพของตนเองนี่นะฮะก็จัดตำรวจให้ไปเปิดเส้นทางสวนนะคือเราที่พิจารณาตามตามสภาพของแต่ละถนนนะ
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าถนนเส้นหนึ่งเนี่ยสามารถจะเปิดสวนไปได้เพื่อจะเลี่ยง น้ำที่ท่วมเนี่ยเราก็จะเปิดให้วิ่งสวนกันรถอาจจะติดนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังทำให้พี่น้องเนี่ยสามารถเดินทางได้นะครับหรือจุดที่สองนี่ก็จัดตั้งศูนย์อำนวยการนะฮะ
ค่ะ
เป็นเต็นท์นะแล้วก็มีเอารถของเราถ้าที่เรามีอยู่เอาคนของเราที่มีอยู่รวมทั้งอาจจะไปขอความร่วมมือจากภาคเอกชนหรือภาครัฐที่เขามีอุปกรณ์ดีๆเอามา รวมกันเพื่อที่คอยที่ช่วยเหลือยกตัวอย่างเช่นเอ่อเอ่อหลงเข้าไปแล้วรถเครื่องดับต้องลากออกมาต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อ สิ่งที่สามสิ่งสิ่งสามที่จะทำก็คือว่าที่ทำแล้วนะก็คือเอารถตำรวจเราเนี่ยไปเขาเรียกจอดรอติดนะฮะเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็โบกให้เขาเนี่ยเลี้ยวไปยังเส้นทางที่มันปลอดภัยกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือมีตามจุดค่ะ
รวมทั้งนอกจากนี้เอ่อเราก็ยังตั้งจุดรับบริจาคเพื่อนำของไปแจกชาวบ้านที่เอ่อเดือดร้อนไม่สามารถที่จะมีบ้านอยู่ในพื้นที่ปกติได้ยกอย่างเช่นมากางเต็นท์อยู่ริมถนนนะฮะเราก็จะพยายามช่วยเหลือพี่น้องในการนำไปบริจาคครับอย่างเมื่อวานนี้ท่านผบตรก็ได้ลงไปที่จังหวัดเอ่อเอ่ออ่างสิงห์บุรีนะฮะเอาของไปแจกจ่ายชาวบ้านที่ที่ที่นั่นเป็นจำนวนมากเลยครับ
ค่ะรวมทั้งเรื่องของการที่จะเตรียมเปิดเส้นทางการจราจรเพิ่มเติมในจุดที่มีปัญหาใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะเปิดเส้นทางเลยนะฮะ
ค่ะเปิดเส้นทางเพิ่มเติมอะค่ะในในจุดที่มีปัญหาเช่นว่าอาจจะต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางไหนหรือว่าเอ่อเข้าไปดูแลในส่วนนี้ค่ะ
ครับเปิดเส้นทางเพิ่มคงเปิดไม่ได้เพียงแต่ว่าหนึ่งเราประชาสัมพันธ์ให้ใช้เส้นทางเลี่ยงนะฮะหรือสองเนี่ยต้องร่วมมาใช้เส้นทางที่มันที่มันมีแล้วมันพอไปได้ครับ
ครับ อืม ฮะ
ค่ะ
ครับ
ข้อมูลต่างๆถ้าเกิดประชาชนที่มีความจำเป็นจะต้องผ่านเส้นทางในจังหวัดนี้จริงๆใน สิบเอ็ด จังหวัดนี้ค่ะท่านคะจะเข้าไปดูข้อมูลในส่วนไหนได้อะคะ
ครับก็จริงๆเราก็มีระบบที่จะ ระบบ call center ของเราคือหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะแต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรคอยู่บ้างตรงที่ว่าบางครั้งไม่เสถียรหรือว่าบางครั้งเอ่อถ้าจุดที่น้ำท่วมหรืออยู่ไกลไปเนี่ยนะฮะบางทีอาจจะทำให้การติดต่อเนี่ยลำบากแต่อย่างไรก็ดีนะฮะท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
iOS ของ
ครับ
Apple นะฮะหรือหรือ Android ของของ Samsung หรือของใครก็แล้วแต่ถ้าสามารถโหลด แอปพลิเคชัน Highway Police Thailand ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้แล้วก็จะสะดวกนะฮะถ้าอยู่พื้นที่ไหนท่านกดพื้นที่นั้นและจะโทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้ทันทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เข้าไปโหลดโปรแกรมนี้ได้เลยนะคะ
ได้ครับโหลดตอนนี้ได้เลยเป็นเป็นฟรีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ
หรือว่า ค่ะ
ครับ
ดูจากในเว็บไซต์ Highway Police ก็ได้เหมือนกัน
อ่าครับครับกดจากแอปพลิเคชัน Store ฮะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเบื้องต้นตรวจสอบเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณมาก
ครับครับ